ที่จังหวัดอุตรดิตถ์จัดประชุมคณะทำงานทบทวนเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ครับ ที่ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์นายพัชรเศรษฐ์บุญสิริสาริสารองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานการประชุมคณะทำงานทบทวนเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี จังหวัดอุตรดิตถ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 โดยในที่ประชุมครับได้พิจารณา นโยบายหลักเกณฑ์ และวิธีการจัดทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัด 20 ปี ตามแนวทางของสำนักงานคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการทำเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงพัฒนาภาคและนโยบายของรัฐบาล โดยจังหวัดอุตรดิตถ์จะเน้นจุดเด่นของจังหวัด มุ่งเป้าหมายอุตรดิตถ์เป็นเมืองน่าอยู่ทุกช่วงวัย แหล่งผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เติบโตบนฐาน BCG อย่างยั่งยืน และการเชื่อมโยงโลจิสติกส์สู่ชายแดนครับ
นอกจากนี้ค่ะยังได้หารือแนวทางการปรับปรุง ร่างเป้าหมายการพัฒนาจังหวัดอุตรดิตถ์ 20 ปี พศ 2566 ถึง 2585 ฉบับปรับปรุง ประจำปีงบประมาณ พศ 2569 เพื่อใช้ประกอบการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด และแผนปฏิบัติราชการประจำปี โดยเน้นให้จังหวัดมีทิศทางการพัฒนาที่ชัดเจน ครอบคลุมทุกมิติทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ค่ะเป็นการระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ได้แนวทางการพัฒนาจังหวัด ที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และสามารถขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตามหลักการเติบโตสมดุลและยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนั่นเอง